ดีค่ะทุกคนจาก EP 3 EP 3 อันนี้คือ EP 3 แต่ว่า EP แรกตำมะยมเราไม่รู้นะว่าเราจะได้ทำหรือเปล่า แล้วก็สวัสดีด้วยนะคะ เหมือนเดิม เมื่อวานเป็นคลิปสั้น ใช่ มันเยอะมาก มันเยอะจริงๆ ถ้าใครอยากได้สำหรับเพื่อนเราก็เม้นมา เราเก็บไปฝาก นี่นะทุกคน ตรงนี้ก็มี <coughs> ขอโทษทีนะคะ ไปแล้วก็จะเก็บกัน อันนี้ไม่ได้ถุงมาเก็บ เราเอาแค่กล่องมา กล่องกระดาษเฉยๆ อุ้ยมีลูกเน่า ก็จะเด็ดลูกเน่าออก อุ้ย ไม่ต้องเก็บแล้วอันนี้ทุกคน เก็บตรงนี้ดีฝ่า ไม่ลงข้างล่างมันช้ำอ่ะ มันทำตรงไหนดี เราไปเก็บต้นเดิมกันดีฝ่า ไปเก็บต้นเดิมกัน เราจะเอาอันนี้วางไว้ไหนดี นี่มันก็จะมีไม่เยอะ เพราะว่าเพิ่งเก็บได้เม็ดเดียว เรียกว่าลูกหรือว่าเรียกว่าเม็ดนะ เราเหน็บไว้ตรงนี้นะ เราว่าเก็บตรงนี้ก่อน เยอะๆเนี่ย เพื่อนๆเราที่อยากกินก็บอกนะ เดี๋ยวเราเก็บไปฝากที่โรงเรียน นี่ มา เก็บกัน เก็บกันเลยดีกว่า มันเก็บยังไง มือก็เต็ม ทุกคนมือเราอาจจะบังมั่งนะ นี่ ได้มาแล้ว อันนี้เป็นการถ่ายที่ทุลักทุเลมาก นี่ กินสดได้ แต่ขอไม่กินนะคะ เปรี้ยวมาก ก็จะเอาใส่ตรงกล่องเรา เอามาแบบนี้ อ่ะ เก็บตรงนี้ค่ะ เราจะเก็บถึงไหมเนี่ย จะเอากล้องวางไว้ไหนดีทุกคน กล้องวางไว้ตรงนี้เหรอ คนก็จะไม่เห็นอ่ะดิ วางก็ได้ ไม่เอาอ่ะ ไม่เสี่ยง จะหล่นมาเป็นเรื่องอีก มันจะเก็บยังไงดีอ่ะ ถ่ายขึ้นสูงไม่ได้ เราวางกล้องไว้ ทุกคน เราวางกล้องไว้ก่อน วางกล้องไว้ก่อนได้ไหม ไม่ได้อีกอ่ะ นี้ไม่ต้องเป็นคลิปสั้นแล้ว คลิปยาวแล้วทุกคน เก็บตรงนี้กัน เสี่ยวมือไปโดนมากเลยอ่ะ มือไปโดนที่มันกดหยุดอ่ะ นี่ แต่ถ้าเราเก็บให้เพื่อนเราก็จะถ่ายคลิป เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคลิปสั้นนะ ถามว่าเราทำ YouTube นี่เราตัดต่อเป็นไหม ไม่เป็น ตอนแรกเราว่าเราจะห้างเล่นๆ แต่ว่า เราก็ไม่รู้ แต่ว่าเราอยากจะบอกว่าเปลี่ยนชื่อไม่ได้แล้วนะ ที่เพื่อนบอก ที่เพื่อนจะให้เราเปลี่ยนอ่ะ เราจะบอกว่ามันเปลี่ยนไม่ได้ มันบอกว่าเปลี่ยนได้แค่2ครั้งเท่านั้น นี่ มันก็ใหญ่นะ ลูกอ่ะ ของจริงอ่ะ มันคือหน้าในกล้องมันเห็นลูกเล็กมากเลยนะ แต่ของจริงมันจะใหญ่ ใหญ่มากนะของจริงอ่ะ อะไรหล่น อ๋อไม่มีอะไร ตรงนี้ก็เยอะนะ แต่ว่าปีนต้นไม้ไม่ได้อะดิ เขาหาว่าเราเป็นลิง เสี่ยวโดนมากอะ เห็นไหม เหมือนองุ่นเลย นี่ มันเน่า นี่ ตอนนี้ได้น้อยอยู่ ตอนนี้ยังได้น้อยอยู่นะทุกคน ตอนนี้ยังได้น้อยอยู่ เก็บได้เยอะฝันนี้เดี๋ยวเรา ตัดภาพไปเลยไหม หรือว่าจะเก็บต่อ ถ้างั้น เราเก็บอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราไปตัดตอนที่เราไปทำยำกันเลย ไม่รู้นะว่าจะทำยำหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ทำก็ขอโทษด้วยนะทุกคน นี่ วี่ ลูกมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ต้นมัน เราไม่ขายต้นมันนะ ต้นมันถอนไปไม่ได้แล้วอะ เอาวางไว้นี่กัน เนี่ยต้นมันอะ โอ้คนอาจจะเคยเห็นต้นมันหรือว่าบ้านใครอาจจะมีก็ได้นะ ถ้าใครไม่รู้ต้นมันไปดูช่องพี่พายก็ได้ เพราะว่าพี่พายเขามีคนถ่าย ว่าเราไม่มีคนถ่ายไง เอ้ย คน เห็นอันนี้ไหม เนี่ย จะเก็บกัน นี่ อุ้ยอันนี้อย่างเยอะ เยอะจริง เยอะมากค่ะ อันนี้เราถ่ายเองนะ มันอาจจะ หนักมือมั่ง แล้วก็ต้อง หลับมือไป จะเก็บอันนี้กันไหม เก็บอันนี้ดีฝ่า เฮ้ย เก็บอันนี้ดีฝ่า เก็บอันนี้ดิ ข้างบน เห็นไหม อุ๊บ หล่นใส่กล้อง มันอยากออกกล้อง เนี่ย ลูกเท่านี้ แต่จริงๆมันใหญ่ ใหญ่กว่านี้อีก เราเด็ดไม่หมดหรอก แต่ถ้าเราเก็บไปให้เพื่อนเราขอไม่ถ่ายคลิปนะ มันยากลำบากมาก บอกได้เลยว่าจะเอาเยอะหรือเอาน้อย เดี๋ยวเราเด็ดไปให้ ไปทำยำแค่นี้พอทุกคน เห็นไหม มันถ่ายยังไงให้มันเห็นอ่ะ นี่ นี่ เห็นไหม ถ้าไม่เห็นก็ขอโทษ เราก็จะไป กันเลย อันนี้เราใช้กล้องหลังถ่ายนะ คน มาถึงแล้ว แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามา ทุกคนเรามาแล้ว เห็นเราไหม เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอต่อไปนะ ไปดู part ที่ 4 บ๊ายบาย